สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมบ่ว่าที่เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศที่เข้ามารับชมก็ดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผม พ้อกันกับบรรยากาศสายๆจักหน่อยครับผม 9:30ครับ อ้ายชัดก็ได้ขึ้นของเรียบร้อย มื้อนี้อ้ายชัดก็จะเอาพลาสติกใสใสแกะไปขายครับ แล้วก็กระดาษ แล้วก็บูทครับ แล้วก็ลังเหล้าน้อยครับผม เดี๋ยวอ้ายชัดจะให้เบิ่งครับผม แดดแจ่มมากๆ อันนี้อ้ายชัดขึ้นของเรียบร้อย เป็นใสครับ ประเภทใส ใสบ่แกะ ใสแกะที่อยู่ข้างล่างนี่ครับ อยู่ข้างล่าง แล้วกระดาษประมาณ100กว่าโล แล้วก็พวกสมุดหนังสือครับ อยู่ข้างล่าง รองเท้าบูท แล้วก็มีลังเหล้าน้อยอยู่ในรถครับ ถือว่าเมื่อยเอาเรื่องนะครับผม ระยะทางจากนายาวไปกะ 40กว่ากิโลครับ นี่ครับ แบกอย่างเดียวครับผม ก็สิประมาณนี้ครับ กะว่า 5,000กว่าครับผม <laughs> เที่ยวนี้ถ้า 5,000กว่าก็สิมีรายออกคือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่ครับผม ยังบ่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลย6 เดือนแล้วครับ ก็สิว่าสิไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่เขาฉกรรจ์ ก็เอาของไปขายเขาฉกรรจ์ พอดีลงของแล้วสิไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ ไป เดี๋ยวถ้ากันสิออกเดินทางไปพ้อกันอยู่หน้าร้านรับซื้อครับผม ไปรับชมบรรยากาศนำกันครับ ไปครับผม เรียบร้อยครับผม มาจากทางพุ้น นี่ครับ มาถึงร้านของเก่าเรียบร้อยครับผม ก็หลาย รอคิวกัน บ่รู้ว่าได้คิวที่เท่าไหร่ครับผม หมดแต่มาฮอด จากนายาวมากะ 40 กิโลครับผม มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย เห็นไกลๆพุ้นก็คือไอ้อำเภอเขาฉกรรจ์ แดดแจ่มๆครับผม มื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับผม รถก็อยากหลายแหน่ก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ นี่นะครับ อาชีพของเก่า ซื้อมาขายไปครับ เป็นอาชีพหมุนเวียนครับผม บางคนก็2มื้อขาย บางคนก็เป็นอาทิตย์ขายครับ ประมาณนี้ครับผม ชัดก็บ่ได้สามารถเข้าไปถ่ายในสถานที่รับซื้อของเก่าได้ครับผม เพราะว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลครับ ก็ถ่ายได้อยู่แค่นอกร้านครับผม ชื่อว่าร้านของเก่าที่ชัดเอามาส่งนี่ ชื่อว่าอยู่เขตพระเพลิงครับ ทางหน้าตรงไปนี่เลี้ยวซ้ายไปเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว เลี้ยวขวาสิไปวังน้ำเย็นครับ ไปจันทบุรีครับผม ติดเที่ยงครับผม กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ แซ่บๆ กะเพรากุ้งร้อนๆครับผม กุ้งตัวใหญ่ฉ่ำๆพี่น้อง โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ไอ้ชัดก็บ่ได้มีหยังแวะมาทักทายส่งกำลังใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผม เป็นกำลังใจให้กันสู้ต่อไปครับผม บ่ว่าเศรษฐกิจสิเป็นแบบใดก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ถ้าคลิปนี้ไอ้ชัดเว้าหยังผิดพลาดประการใด เว้าบ่ถูกต้องหรือว่าแบบใด ไอ้ชัดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนไว้ ณ โอกาสนี้ครับผม ไอ้ชัดก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของไอ้ชัดครับผม ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ ร่ำๆรวยๆ เงินทองไหลมาเทมาครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้ชัดวัยรุ่นทำกินได้นะครับผม ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ ติดตามครับผม กด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนครับ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เวลาที่ไอ้ชัดได้อัปเดตลงไปครับผม ฝากนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจช่องน้อยๆครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้คือเก่าแล้วครับผม มักอะไรถูกใจก็แชร์ช่องไอ้ชัดวัยรุ่นทำกินได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ลงของเสร็จเรียบร้อยครับผม ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเรียบร้อย เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง ค่าช่าง 200 ครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองอากาศ กรองอากาศเดี๋ยวบ่มีดอก มัดจำไว้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิไปเอา จ่ายตังค์ไว้แล้ว 200 คือกัน ขึ้นชื่อว่ารถครับผม ใช้ไปซ่อมไปครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ บ่มีรถครับผม เขาเรียกว่ายานพาหนะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านครับผม กลับไปหาคัดของอยู่บ้านต่อ ตอนนี้อ้ายชัดกำลังเดินทางกลับบ้าน กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาทมันบ่ง่ายพี่น้อง ทุกอาชีพแล้วปะ เหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินครับ เมื่อยน้อยเมื่อยหลายก็ว่าเมื่อยคือเก่า สำบายแหละ สำบาย นึกถึงตอนเป็นเด็กเนาะครับผม ตอนเป็นเด็กน้อยก็สำบาย ย้อนหยัง พ่อแม่หาให้กิน ไปเรียนก็เอาไปมื้อละ 40 50 บาท ตอนเด็กน้อยก็อยาก เอ้ย คือนานใหญ่แท้น้อ สิได้เฮ็ดเวียก พอใหญ่มาแล้วก็อยากกลับไปเป็นเด็กน้อย ได้ไปเที่ยวบ้านหมู่ ไปนอนบ้านหมู่ ไปสีข้าว ไปเกี่ยวข้าว กินต้มไก่ ยิงนก ตกปลา ใช้ชีวิตไปมื้อๆ พ่อกับแม่ก็รับจ้างหางกงกงก มันก็ย้อนเวลากลับไปบ่ได้ นับมื้อแฮ่งสิเฒ่าไปหน้าแล้วครับ สู้ไปชีวิตได้ บ่เฮ็ดบ่หาก็บ่มีกินคือว่าครับผม ทุกมื้อนี้สังคมขับเคลื่อนโดยเงินครับ คนดีมันถึงน้อยเด้ คนชั่วมันถึงหลายเด้ คนลักเล็กขโมยน้อยก็หลายขึ้น คนดีแทบจะบ่มีหม่องยืนหม่องอยู่หม่องอาศัยแล้ว เพราะว่าเงินครับผม ซุมื้อนี้เขาใช้เงินอย่างเดียวเลย เฮ็ดอิหยังก็ซ่าง ผิดกฎหมายถูกกฎหมายก็ใช้เงินอย่างเดียว เงินถึงก็ชนะ เงินบ่ถึงก็แพ้เขา คือว่าครับ